สวัสดีจ้าพี่น้องป้าดอากาศมื้อนี้ไหมพี่น้องโอ้โอ้โอ้ครึมครึม พูนะหมอก เทิงหนาวหนาวพี่น้องจ้ามาเด้อมาหาเก็บเห็ดน้ำยายแม่ เออหาเก็บได้เห็ดหยังก็เก็บพี่น้องมื้อนี้นะ เออ หนาวปานใดก็บ่อยู่ด้วยข่อยยายแม่นี่ เลิกงานก็บ่เข้าบ้าน บ่ได้สนใจ ก็ได้เข้าป่าพี่น้องจ้า นะ มันเห็ดอีหยังหันเดียว ขอเบิ่งใกล้ๆดูตาลายเลยเด้อ มันมืดไหมพี่น้องจ้ะ อืม ปาดเห็ดนาแลเด้อขอหามีดก่อนพี่น้องเห็ดนาแลดิหัน เห็ดนาแลพี่น้องจ้าเห็ดนาแลหนาวๆก็ออกเพิ่นนะ ป้า งามคักแท้ นะ เห็ดนาแลพี่น้องจ้าอุ้ยหนาว ก็ก็สิฟ้าวมาตอบคอมเมนต์เพิ่นก่อนพี่น้องจ้า เพิ่นว่า ยายแม่ว่าซั่น คอมเมนต์ แต่ดูแล้วล่ะของแต่สิคิดพ้อพี่น้อง เจ้าก็เป็นลำบากลำกำอยู่ในดงในป่าซั่นงานการเจ้าก็ก็มีเฮ็ดมีทำผัวเจ้าก็มีการมีงานเป็นหลักเป็นฐานอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าก็ไปลำบากแท้ว่าซั่นเอ้าสิลำบากอีหยังหั่นดอก เก็บหอกเก็บเห็ดเพิ่นว่าในบอกในป่า มันบ่ได้ลำบากเดะล่ะพี่น้องข้อยว่านะ ข้อยมักเฮ็ดจั่งซี้นะ ข้อยเลิกงานไปนั่นข้อยก็ไปอยู่เรือนซื่อๆเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้เต้าแล้วแล้วก็สิเฮ็ดอิหยังพี่น้องจ๋า นะ ข้อยบ่ออกมาหาเก็บเห็ดนะ บ่เข้าป่านะพี่น้องจ๋า เพราะว่าข้อยก็มักเข้าป่าหาเก็บเห็ดอยู่แล้วนะพี่น้องมันบ่ แม่นบ่เฮ็ด YouTube ข้อยก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดเดะพี่น้องหรือเดินป่าจั่งซี้นะ อือมันบ่ได้ลำบากดอกจ้ะ เพิ่นว่าคือไปลำบากระกำไปหาเฮ็ดยูทอก YouTube อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า อืองานก็คืองานเนาะพี่น้องอันนี้ก็งานอดิเรกของเราเนาะ อืม บ่ได้ลำบากดอกจ้ะ ย่างเข้าป่าหาเก็บหอกเก็บเห็ด ไปถึงบ่มาเก็บหอกเก็บเห็ดเราก็ ไปย่างป่าอยู่แล้วนะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆหึ อืม บ่ได้ลำบากดอกจ้ะ งานก็งานอดิเรกของเรางานประจำเราก็มีเนาะอืม เวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วเราก็เข้าป่า แม่นเราบ่หาเก็บเห็ดเราก็ย่างเล่นข้อยมักออกกำลังกายนำป่าพี่น้องสูบอากาศบริสุทธิ์อะเนาะ เออ สามสิบกว่าปีสิสี่สิบปีข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะของข้อยพี่น้อง แม่นข้อยบ่เฮ็ด YouTube ข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะของข้อยหาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ ผัวก็มีการมีงานเฮ็ดข้อยก็มีการมีงานเฮ็ด มันก็เป็นงานอดิเรกของเราพี่น้องจ๋าเออ ตอบคอมเมนต์เพิ่นจ้าเบิดแล้วบ่โอ้มีแต่ดอกงามๆเลย สี่ห้าดอกพี่น้อง ได้ไปตำป่นอยู่เดะนี่นะ หาเบิ่งนำกันอีกพี่น้องจ้า จังมันเพิ่นมาออกหน้าหนาวเนาะ หนาวหนาว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศเยอรมัน อยู่สุหม่องสุบอนใส่เสื้อผ้าหนาๆออกมาเก็บเห็ดเก็บหอยก็เลยเก็บผักก็เลยคือยายแม่นี่ล่ะเออ จักมันเฮ็ดอิหยังมันหัดตายเบี้ยละลายคักพุ่น บ่ได้ไกลทางรถดอก เพิ่นสิมาออกน้ำเดินพี่น้องเบิ่งนำกันหาเบิ่งนำกันอีกจ้ะ นี่พุ่นนะหมอกนะขนาดสวยแล้วนี่นี่พี่น้อง อืม เลิกจากการจากงานข้อยก็แวะเข้าป่าโลดอืม ข้อยมักป่าพี่น้องจ้า เอองานเฮ็ดข้อยประจำข้อยก็มีมันก็บ่ได้ลำบากดอกจ้า อืม ไปเฮาก็ไปบามือไปอยู่เข้าป่าก็เลยจ้ะพี่น้องอืมบ่ได้ลำบากดอกจ้ะ เฮ็ดไปมีความสุขดีพี่น้องความสุขทางใจจ้ะ อืมเว้าหลาย หาเบิ่งเห็ดอีกพี่น้องจ้า พูดดอกนึงเห็นนะบ่พี่น้อง มันเริ่มมาเทิมนี่ โอ้ย เลาะไปดอนเดียวเดี๋ยวมาสิได้ปนย่อนอยู่เด้พี่น้องเห็ดนาแหลมาออกนาหนาวบัดที่นี่ โอ้ย มัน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 หาอีก อืม ปาดเลี้ยงเอิมเซอมันเห็ดอีหยังพุ่นนะพี่น้องเบิ่งน้ำข่อยดูพุ่นนะ ปาดเห็ดทิฟฟลิง ทิฟฟลิงนี่นี่พี่น้องนี่ เขาจะเอิ้นเห็ดมันปูแล้วนี่เห็นนะ ปาดแต่เพิ่นเน่าแล้วโอ้กินบ่ได้พี่น้องเพิ่นเน่าเบิดแล้วพุ่น บ่ได้ดอกเพิ่นเน่าเบิดแล้วจ้ะ อืมพอเบิดแล้วพอเห็นหยังก็เก็บเด้อมีพี่น้องคันบ่เน่าเก็บอยู่นี่อันนี้เน่าคักแล้วจ้ะ หาเบิ่งหม้องใหม่ อุ้ย ย่างไปนำกันพี่น้อง เว้าเรื่องกันเพิ่นคอมเมนต์มายังบ่จบเนาะอืม มีการมีงานเฮ็ดอยู่ก็ยังมาหาหมูดงหมูป่าให้ลำบากเจ้าของเพิ่นว่า <laughs> บ่ลำบากดอกพี่น้องมีความสุขความสุขทางใจเนาะมักไผมักมัน อืมแม่นข้อยบ่เฮ็ด YouTube ข้อยก็มาเข้าป่าคือเก่าพี่น้องข้อยมักย่างเข้าป่าหาก็หาเก็บหอกเก็บเห็ด มันบ่ได้ลำบากดอกงานก็คืองานเราเฮ็ดงานข้อยก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องจ้า ข้อยเฮ็ดอัน มากที่สุดโดนที่สุดข้อยบ่เกินสี่ชั่วโมงเพราะว่าข้อยมีลูกนะกฎหมายกำหนดให้ อืมครอบครัวมีลูกนี่อยู่เยอรมันนี่ ก็ต้องไปเฮ็ดงาน อืม เลิกงานเราก็ไปรับลูกข้อยมากที่สุดมื้อหนึ่งก็บ่เกินสี่ชั่วโมง เลิก เลิกงานข้อยก็ต้องไปรับลูกข้อยเข้าบ้านลูกข้อยสองคนลูกสาวเนาะใหญ่ผู้หญิงก็ใหญ่แล้ว สิบเจ็ดสิบแปดผู้น้อยก็สิบเอ็ดสิบสองแล้วพี่น้องจ้าบ่ได้ยากได้หยังละ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้เขาแล้วเราก็เข้าปอกเข้าป่าจั่งซี้เนาะ เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดคือบ้านเราเนาะพี่น้องอือ อือเว้าไปหลายเรื่องมันยาวพี่น้องเลาะหาเบิ่งเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้องเห็ดอันนี้ ม่วงนี่ ม่วงแบบชนิดน้อยๆนี่พี่น้อง เก็บเก็บเก็บบ่นี่ก็บ่เห็นนี่มันสิเบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะอือ อือ น้อยน้อยสีเพิ่นก็งามดี <laughs> ได้เห็ดหยังก็เก็บเนาะพี่น้องจ้าปุ๊บ เข้าป่าหาเห็ดพอแห้งแล้วล่ะมึงดอกน้อยๆสีเพิ่นงามจนบ่อยากกินพุ่นละนี่พี่น้องจ้านี่ <laughs> ใส่ละถุงข่อยบัดที่นี่ ดอกนี้ เพิ่นแก่แล้วนี่พี่น้องเฒ่าแล้วนี่ นี่เพิ่นเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็มี นี่ไงกันนะ จุ่มนี่นะคุณนะ โอ้ยจนว่าแก่แล้วอีแม่ข่อยคุณนะ เพิ่นแก่แล้วพี่น้องจนออกขาวแล้วนี่อืม บ่อยากกินแล้วเออเอาไว้ซะ มันอ่อนค่ะอยู่ จนออกนี่แล้วขึ้นล่า ย่างมาตั้งไกล บ่เห็นซักดอกนะคุ้มสิบ่พอก็บ่พอ อืม เด็กพี่น้องเฮ็ดนาแหลที่เขาว่าเขาบ่กล้าเก็บกินนะดอกน้อยๆสินะเห็นไหม นี่ ต้องเข้าไปศึกษามันคักๆซะก่อนเด้อพี่น้องจึงเก็บกินจ้ะหลายโพดดอกน้อยๆสินะพี่น้อง ขาวๆนี่ก็แม่นนี่พี่น้องนะ นาแหลแต่ว่าเพิ่นดอกน้อยจ้ะบ่เก็บบ่กินเด้อพี่น้องพุ่นน่ะหลายหลายเพิ่นออกนี่ พุ่นแม่นเบิดนี่ แต่เพิ่นดอกน้อย ดอกชนิดซุ่มจังซี่นี่เขายังบ่เคยเก็บกินเลยพี่น้องนี่ เว้าก็เว้าเนาะนี่ อืม เขาว่าสิเข้าไปศึกษาเบิ่งอยู่ก็ก็ยังบ่มีเวลาพี่น้อง อืมพุ่นน่ะหลายโพดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นออกเนี่ย อืม อืม เพิ่นน่ะดอกน้อย เป็นนามุมนาเมาเฮ็ดนาแหล่ล่ะพี่น้องแต่เขายังบ่กล้าเก็บกินจ้ะ อืมเขาเบิ่งดอนคานมีอืมมันสิเป็นดอกลักษณะจั่งซี้นะพี่น้องนี่ นี่เราสิดึงขึ้นมาให้เบิ่งนี่ นี่ถ้าเราถ่ายไกลมันคือดอกใหญ่ซื่อเด้ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต้องศึกษามันคักเนาะพี่น้องต้องเก็บก่อนกินก็เลย นี่ กล้องก็คือเป็นมั่วๆอืมบ่กล้าเก็บกินพี่น้องอืม ต้องศึกษาเบิ่งดีๆสิเก็บกันกินพี่น้องเอ้ยเห็ดมันออกหลายเนาะเห็ดไตเบี้ยหลายคัก อืม น้ำปลาปลาใหม่สิ อืม ไม่ก็โลนหมดละเหลืองไปหมดแล้วจ้ะ มืดบ่เห็นฮอดอีหยัง <laughs> หมอกลงคัก ดอกใหญ่ดอกงามคักนอนนอใหญ่ งามคักเนาะพี่น้อง เห็ดมาแลจ้ะ มาออกดอกเดียว <laughs> สวยงาม ถุงมือเขาก็บ่ได้ใส่เทีย เห็นกระโดดใส่เลย ออกบ่เป็นหมู่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดโคกอีกชนิดหนึ่งนี่ นี่เห็ดโคกมันมีหลายชนิดเด้อพี่น้องนี่กินได้นี่แซ่บชนิดนี่พี่น้องนี่ พุ่นดอกหนึ่ง อืม มันมาออกอยู่นี่เนาะ นี่ แซ่บพี่น้องจ้านี่ โคกเห็ดโคก อืม อืม เห็ดโคกเพิ่นมีหลายชนิดเด้อพี่น้อง เขาไปศึกษาเบิ่งดีๆเด้อจ้ะนี่ ยาย อยู่ในตำรายายเมสี่ห้าชนิดพุ่นเด้พี่น้องมีแต่เห็ดโคก อันที่กินได้กับกินบ่ได้ก็มีพี่น้องจ้ะนี่ โอ้เน่าแล้ว อืม นี่ หนึ่งแซ่บนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ชนิดนี่แกะออกนี่สิบ่มียางนี่ชนิดที่บ่มียางนี่สิแซ่บอันที่มียางเป็นน้ำนมที่ว่ายายเมเคยเก็บลงหลายๆนะพี่น้อง สิมียางอันนี้สิบ่มียางจ้ะ อืม แซ่บพี่น้องนี่ชนิดนี้นะจ้ะนี่ เห็ดโคกมันมีหลายชนิดเนาะก่อนเก็บก่อนกินก็ศึกษาก่อนเด้อพี่น้องจ้ะอืม ยายเมเก็บ ทุกเห็ดที่กินได้เพราะยายเมศึกษามาอันมา <laughs> หลายเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะก็บ่ทุกเห็ดดอกจ้ะ ก็เป็นบางชนิดชนิดนี้กินแซ่บอีหลีพี่น้องหนึ่งนี่เพิ่นออกหนาเนาะ ศึกษาก่อนเก็บก่อนกินเด้อพี่น้องจ้ะ พ่นออกมาแล้วต้นเห็ด <laughs> ม่อนอบ อ่อนๆนะพี่น้อง อ่า ออกมาลางหม่องก็ออกช้าช้าเด้พี่น้องลางหม่องก็ออกเร็วๆนี่บ่แม่น ลางหม่องเพิ่นออกเร็วเร็วนี่อันนี้ ป่านี่หัวแต่สิออกนี่อื้อจะห้อยหยังกัดนี่ เบิ่ง อืม อีกชนิดหนึ่งเด้นี่พี่น้องอันนี้ชนิดขาสั้นพี่น้องเห็ดม่อนอบนี่ โอ้บ่งามค่ะอื้อบิเราเอาโลดละอื้อ ลกเพิ่นแล้วล่ะ จะอีหยังเจาะ ชนิดขาสั้นเด้เนี่ยอันนึงอีกชนิดขายาวดอกขาว นี่คนละชนิดพี่น้องนี่ ป๊าดอยู่กลางป่าเขาเจ้ามาหาเก็บเป็นนั่นถังขยะอยู่กลางป่า ห้องกากากอยู่ ม่อนอบชนิดขาสั้นนี่พี่น้องมันสีเพิ่นบ่คือกันเด้อันนี้ เป็นออกสีสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะน้ำตาลมันบ่เอิ้นนี่ แต่ว่าอันนึงสิเป็นสีขาวๆขายาวๆเนาะอันนี้อีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้องเพิ่นมีสามสายพันธุ์จ้ะม่อนอบนี่ ม่อนอบพี่น้องจ้า ดอกใหญ่คัก ตัดพร้อมเลย แข็งจริงเด้ง ตัดยากคัก เห็นดอกซ้ำนี่ละพี่น้องเพิ่นยังเหนียวคักนี่ เอาไปต้มซุป อือ ถ้าบ่ถอนขึ้นมาจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง อือ อือ ตากแห้งไว้พี่น้อง โดนหิมะก็ลงแล้วบ่ได้เก็บแล้วนี่ อือ ลางหม้องอันนั้นเห็ดอันนี้ลางหม้องเพิ่นเคยออกก็บ่ออกเดะพี่น้องปีนี้ อือ อือ ลางหม้องเพิ่นเคยออกนี่ข้อยไปเก็บได้บักหลายหลายนี่เพิ่นก็บ่ออกปีนี้นะพี่น้องจ้ะเป็นอิหยังบุเห็ดอันนี้นะ นี่ อันนี้คือเห็ด ที่เห็ดอันนั้นเด้อพี่น้องจ้ะมนอบจ้ะ นี่คือเห็ดมนอบ ดอกนึง ออกหมองละเล็กละน้อย ขาวๆต้องย่างออกไป ข้างนอก นี่ ดอกนึง เห็ดเห็ดมนอบ พี่น้องมันบานแล้ว มนอบ อันช่วงหนาวๆนี่เห็ดอันนี้แหละออกพี่น้องมีแต่เห็ดอันนี้แหละจ้ะ ช่วงนี้ หาเห็ด นี่แหละเอาไว้แต่ เห็ด ซุปเห็ดหยังกินเนาะพี่น้อง อุ่นดอกหนึ่ง เห็ดแนวอื่นก็ลอยก็รอไปแล้วล่ะ ตัดเอาแต่ดอกคนนี่แหละ คันบ่ถอนขึ้นมาตัดค่าต่อ ถอนเนี่ยเพิ่นก็บ่ถนัดถอนขึ้นมาพี่น้อง กินบ่ได้ดอกขาเพิ่นแข็ง สิว่ายายเมตัดทิ่มตัดทุ่มก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นแข็งอีหลีเด้กินบ่ได้จ้ะ แข็งกันกับเห็ดบดบ้านเฮา เห็ดมนอบนี่คันดอกอ่อนค่ะอยู่พี่น้อง ข้อยเว้าทุกคลิปนี่แหละข้อยกินบ่ได้ดอกแขวข้อยสิโลนพี่น้องจ้ะ หาตื้มกันอีกจ้ะ พี่น้องมาเห็ดนี่ ถุงมือก็บ่ใส่ เออเพิ่นเพิ่นแก่แล้วเนาะ เนาะ เห็ดอันนั้นนี่นี่พี่น้องจ้ะนี่ เห็ดดำจ้ะ อือ เห็ดจุ่มหนึ่งนะพี่น้อง ดำกินได้เด้พี่น้องนี่เพิ่นบานแล้วเนาะ เพิ่นบานแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไปแกงพี่น้อง เห็ดดำตัดขาบ้าน มันบานแล้วเนาะ ข้อยก็มาพ้อแต่เห็ดดำยามเพิ่นแก่พี่น้องมันมันเพิ่นบ่บานมันบ่พ้อแหม อืม มาตัดขานี่พี่น้อง ถุงมือก็บ่ได้ใส่ว่าสิกลับแล้วล่ะย่างไปเนี่ย อ้อมออกไปก็ได้ไปเห็น อยู่เดินนั่น เพิ่นนั่น บานแล้วพี่น้อง เห็ดอันนั้น เห็ดดำ เพิ่นออกบานแล้วเนาะ มันจะออกน้ำมัน ป่าหญ้านั่นนะ ล้างแกงหนึ่งก็ได้ แซ่บคือกันคือกันคือกันกับอันเห็ดคอนสนพี่น้องเคี่ยวปุดๆเนาะ ปีนี้บ่ค่อยพ้อเห็ดคอนสนพี่น้องจ้ะ <laughs> กอนี่ แกก็กินได้คือเก่านั่นละ ก็สิออกไปแล้วละ ถุงมือก็ถอดละขี้คร้านใส่อีก <laughs> ตัดมือเดียว ตื่มกัน เป็น แกง ได้หลายตัวพี่น้อง เคี่ยวปุดปุดปุดยำนี่คือเห็ดดำแต่เพิ่นบานแล้วเนาะ หลายเติบจ้ะ เลาะเบิดคู่หม่องแล้วพี่น้องจ้าเบิดละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอยู่สุหม่องสุบอนที่เขามาเบิ่งคลิปของยายแม่ อืม ขอให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อให้โชคให้มานสุขสุขคน จ้ะขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจจ้ะ อืมมื้อนี้หาเห็ดกับบ่มันมาได้พี่น้องมันหนาวคักแล้วเนาะหนาวอีหลีอีหลอพี่น้องยายแม่ใส่เสียบักสองสามสั้นบุญนะ ใบไม้จนเลี้ยงจนโล้นเบิดแล้วจ้ะ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวก่อนพี่น้องจ้ะ อืม เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาว แล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวเจ้าของ ขั้นแรกต้องเอ้ยลืมมาใส่นี่เนาะเฮ็ด ลืมข้าว ใส่ไข่สักก่อน เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวพี่น้องจ้ะ แล้วของแม่เฮ็ดทีหลัง ลูกสาวกำลังจะกลับจากโรงเรียนกลับมาแต่ก็หิวหิวหิวแม่หิวหิวหิวแล้วนั่นเพิ่นบ่กินอาหารไทยเนาะพี่น้องจ้ะโอ๊ย เหี่ยบ่ละ เพิ่นบ่กินอาหารไทยทั้งเอื้อยทั้งน้องพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดกับน้อง เฮ็ดให้เพิ่นแล้วแล้วก็จั่งสิเฮ็ดของแม่บัดนี้ ของพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิกินมาจากข้างนอกว่าซั่นเด้เพิ่นว่าอืม สิกินอัน ซื้อมาจากข้างนอกว่ากินดอกไปซื้อมาจากข้างนอกมากินของพ่อเพิ่นนะบ่ต้องเฮ็ดเพียเพิ่นนะ เฮ็ดให้แต่ลูกโลดว่าซั่น โอ้ยใส่กระทะหน่อย ทอดบัดนี้ ใส่กระทะหน่อยทอดทอด เบิดบ่นี่ใส่กระทะน้อยบัดนี้ อืมแหย่กันลง ใส่กระทะน้อยทอด ลูกคนบ่กินอาหารไทยนำแม่ยากพี่น้องจ๋า จับหนาเพิ่นจับหนาไหม ใส่กระทะน้อย กระทะใหญ่ก็ มันกลับยากเลยพี่น้อง ทำเอาใส่กระทะน้อยเนาะ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องจ๋า เฮ็ดให้ลูกซะก่อน <laughs> แม่เฮ็ดกินทีหลังจ้ะ ใส่กระทะน้อยทอดเพิ่นเลย <laughs> มันก็เลยขี้กันอยู่ <laughs> เนื้อก็เลยสิสุกบ่เท่ากันเนาะใส่กระทะน้อยโพด ใกล้จะเสร็จแล้ว ผัดมันฝรั่งต่อพี่น้อง กินกับมันฝรั่ง ผัดมันฝรั่งต่อ กินกับมันฝรั่ง <laughs> ผัดมันฝรั่งต่อกับพี่น้องจ้า ใกล้สิแล้วแล้ว ลูกสาวข่อยสองคนเพิ่นบ่กินอาหารไทยพี่น้องจ้าเพิ่นกินเป็นบางอย่างอาหารไทยก็ ผัดไทยข้าวผัดเท่านั้นพี่น้องอันอื่นเพิ่นก็บ่กินแหม อืมส่วนมากเขาก็สิกินอาหารฝรั่งน่ะจ้ะ พวกอาหารไทยเพิ่นบ่อยู่ท้องเนาะเพิ่นบ่ได้กินแต่น้อยเนาะ อืม ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ ของลูกเสร็จแล้วจ้าต่อของแม่บัดนี้ นี่ ของลูกเสร็จแล้วอันเฮ็ดของแม่บัดนี้พี่น้องจ้าอืม เฮ็ดให้ลูกสาวสองคนจ้ะ เสร็จแล้วบัดนี้ต่อของแม่ แกงคักแล้วตอนนี้ เรียบร้อย ของแม่ต้มเห็ดป่นพี่น้องจ้า มีเห็ดม่อนอบกับเห็ดนาแลแล้วก็ หน้ามุมหน้าเมาแล้วก็มีเห็ด ลมใส่น้ำกันจ้ะ นี่ต้มเห็ดป่น ต้มใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้าพร้อมเลยพี่น้องนัวดีแล้วเรามาตำเลยจ้ะพริกเขาก็ต้มเอาพริกนะ พริกแห้งก็มีพี่น้องคั่วไว้ขอยก็บ่ใส่ข้อยใส่พริกสด ต้มใส่น้ำปลาร้า เอามาป่น ตำพริกก่อนพี่น้องจ้ะพริกต้มเอาเนาะ ต้มเอาพริกก็ต้มเอาพริกแห้งก็มีค่ะบ่ใส่พี่น้องคั่วไว้ เอาพริกสดเฮ็ดจ้ะ ตำเห็ดพี่น้องจ้ะ ตำเห็ดให้มันแหลกๆเนาะพี่น้อง แล้วก็เทน้ำปลาร้าใส่เลยพี่น้องจ้ะ ป่นเห็ดพี่น้องป่นแบบบ้านเฮาสิใส่ปลาก็ใส่ได้เด้อพี่น้องแต่ข้อยบ่ใส่ปลาข้อยทอดกินกับเอา ปลาทอดเอานึ่งเอาใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ ป่นแบบอีสานบ้านเฮาใส่หัวหอมลงไปแล้วก็เสร็จพี่น้องจ้ะ ป่นเห็ดยายเม่แล้วแล้วพี่น้องจ้ะบ่ได้บ่ได้มีหยังมากมายดอกต้ม ต้มเห็ดถิ่มซะก่อนน้ำนึงพี่น้องเลยเฮาจังเอามาต้มใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง สูตรของยายเม่เนาะต้มใส่น้ำปลาร้ามันนี่ เฮาสิต้มใส่ปอกใส่ปลาป่นใส่ปอกใส่ปลาก็ได้แต่ว่าบ่ใส่พี่น้องจ้าข้อยป่นแต่เห็ดจ้ะนี่ ป่นแต่เห็ดแบบพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บพี่น้องลวกผักกับ ปลาก็ก็นึ่งเอา วันนี้เอิ้นป่นเห็ดจ้ะนี่ป่นเห็ด อืม แซ่บแซ่บแล้วจ้า ป่นเห็ดยายเม่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งจนจบคลิปขอบคุณหลายๆจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง